กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมและคนทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ และสิ่งที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็คือดีคาเฟนี่ skin ของใบเมเปิลนะครับผมซึ่งเป็นใบไม้ที่ค่อนข้างสวยและผมชอบเลยทีเดียวเชียว
คุณพี่จ่างูครับหายไปไหนท่านนานเลยครับ
ติดเกมดิจิมอนครับผมเกมดิจิมอนค่อนข้างที่จะแตกต่างกับโปเกมอนนิดนึงนะครับเพราะว่าโปเกมอนเนี่ยถ้าเลเวลถึงกำหนดหรืออะไรเนี่ยมันก็วิวัฒนาการแบบตายตัวเลยใช่ไหมแต่ดิจิมอนไม่ใช่แบบนั้นดิจิมอนของเราจะวิวัฒนาการได้ก็ต่อเมื่อค่านั้นค่านี้ถึงนั่นถึงนี่เข้าใจใช่ไหมเช่นเลือดเยอะก็เป็นตัวนี้พลังโจมตีเยอะก็เป็นตัวนี้น้ำหนักเกินเป็นตัวนี้น้ำหนักเบาเป็นตัวนี้ก็คือไม่ได้ตรงสายแบบเป๊ะๆอ่ะคือมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราอ่ะแล้วผมตั้งเป้าว่าผมอยากได้ดิจิมอนตัวนี้ที่ว่าเป็นเทวดาผมก็เลี้ยงแบบดิบดีเลย ได้มาเป็นมังกรที่มีเครื่องจักรติดอยู่เต็มตัวกูยังงงอยู่กูไม่พลาดตรงไหนวะเนี่ย
วิตายแล้วเกมแตง
ขอประทานโทษนะครับคุณผู้ชายมึงไม่กดออกเกมไปเล่นดิจิมอนเลยล่ะ
เอาได้นะ
กูประชด
และถ้าจะให้พูดถึงคาเฟนี่นะครับผมน้องเป็นฮีโร่สาย carry ที่ค่อนข้างแตกต่างจาก carry ตัวอื่นนะครับเพราะน้องสามารถตีขณะเดินได้และหลังจากที่ผมเคยเจอคาเฟนี่มาบ่อยๆนะครับผมมันจะมีอยู่2ประเภทเลยก็คือ1คาเฟนี่ที่เกิดจัดเกิดจนน่ากลัวเดินมายิงเราดุ่มๆแล้วเราก็ตายเลยกับ2คาเฟนี่ที่ไม่เกิดแล้วโดนลุมยำอย่างเดียว
และส่วนมากคาเฟนี่ที่เกิดมักอยู่ฝ่ายตรงข้าม
และเกมแรกนะครับผมต้องยืนเลนปะทะกับอีลิน
คุณลินค่ะอีมันไม่สุภาพ
เอาละครับคุณผู้ชมพร้อมหรือยังที่จะเห็นคาเฟนี่ปะทะกับอีลิน
คุณลินค่ะอีมันไม่สุภาพ
อ๋อกูกะไว้แล้วเชียวถ้าอีมันไม่สุภาพเนี่ยการ์ตูนยูกิของกูไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กแน่นอน
ทำไมวะ
เอ้าก็พระเอกมันใช้ deck E ฮีโร่ AR อะไรก็อัญเชิญ E ฮีโร่นั่น E ฮีโร่นี่โอ้ตายแล้วกูบอกแล้วเชียวว่าจุไดเป็นคนไม่สุภาพ
อุ้ยตายแล้วขนาดภาค2ก็ไม่สุภาพขนาดนี้ภาคแรก มันมี Dark Magician
Dark Magician กับ Elemental Hero ป่ะล่ะโอ้ไปแล้วการ์ตูนสมัยวัยรุ่นตัว
โอ้มันมีไอ้นั่นอีกแล้วที่สะสมครบ5ใบแล้วชนะเลยอะไรนะเอ็กโซอินเดียอะไรสักอย่าง
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์คันไถคอลเลกชัน
เอาละสิคุณผู้ชมงงเป็นไก่ตาแตก
และก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนะคะฝากกดไลค์คนละ1ครั้งและกดติดตามคนละ1ครั้งคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะสัญญาว่าจะไม่อู้ มั้งนะ
ตอนนี้ทางช่องของเรากำลังมีโปรเจกต์ในการทำอะไรที่โคตรใหญ่อยู่นะครับดังนั้นช่วยรอติดหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะว่าตอนนี้ช่องเรากำลังมีโปรเจกต์ในการทำอะไรที่โคตรใหญ่ด้วยตัวของผู้ชายคนเดียวอยู่ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอน character design อยู่นะจ๊ะดังนั้นใจเย็นๆนิดนึง
ขอประทานโทษนะครับนี่มึงจะไปขายของหน่อย
และการยืนเลนของหนูที่ปะทะกับอีคุณลินนี่ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่า
อย่า
เรียบร้อยค่ะ
คุณผู้ชมบอกกูดูอะไรอยู่วะเนี่ย
อีคุณลินนี่เขาพูดกันว่ากดเลนเก่งตอดเจ็บแต่พอเจอหนู
คุณลิน
เฉยๆค่ะ
โอ้โหอีนี่ นี่สวนเลย
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ก็ยิงจังเลยเฮ้ยที่บ้านมึงผลิตกระสุนขายหรือไงเนี่ย
อุ๊ยดูเหมือนว่าโลของฝ่ายตรงข้ามจะมาช่วยแล้วนะคะดูเหมือนว่าหนูจะไปรังแก carry ของเขาเกินไปดังนั้นปิ๊บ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 
ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยให้ที่บ้านผลิตกระสุนขายหรือไงเนี่ย
คุณพี่มือเปิดคาบ้านแบบนี้ต้องตามให้สุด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 โอ้โห
ปิ๊บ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 อ้าว carry ง่วงเหรอไปนอนที่บ้านวะ
และการตี object ของหนูเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเบื่อพอตัวเลยเพราะนี่ปิ๊บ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  เรียบร้อย
ตัดภาพไปที่ไวโอกลิ้งยิงยนหนังหัวถลอก
นี่น้องหยางใจดีกับพี่หน่อยนะปิ๊บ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 
อันนี้กูถามจริงนะเจ้าของช่องมึงจะมีแค่นี้จริงเหรอคลิปเนี้ย
ก็ทำไงได้วาง character มาแบบนี้มันก็ทำได้แค่ยิงปิ้ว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 เฉยๆอะ
แล้วคนดูเขาชอบเหรอ
ก็น่าจะชอบแหละถ้าไม่ชอบเขาเปิดเราตั้งแต่อยู่ที่ตลาดนัดนั่นแล้วป่ะ
กูถามจริงคอนเทนต์มีแค่นี้จริงอะ
เอานะมันจะมีเกมที่ต้องปะทะกับ carry 5อยู่ของดีเก็บไว้ตอนท้ายสิวะ
ปิ๊บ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 
มันมีแค่นี้จริงๆนะเว้ย
กูถึงได้บอกไงว่ารอเกมต่อไปมันปะทะกับ carry 5นั้นเดือดเด้อ
พวกมึงสองตัวจะทะเลาะกันทำไมวะในวันสุดท้ายพวกมึงก็คือคนคนเดียวกันนะ
อ้าวแล้วความจริงมาพูดแบบนี้กูก็หงอยเลยดิเหมือนทะเลาะกับตัวเองเขาก็มองกูไม่ปกติอีกแกเอาดิ ช่องไม่ปกติ
โอเคการที่หนูกดยิงธรรมดาเนี่ยคนดูน่าจะเบื่อเราต้องกดใช้ skill หนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่และยิงดู
ต้ม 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 ต้ม
พอๆกับปิ้วอะแหละ
และสุดท้ายก็สามารถชนะไปได้แบบสวยงาม
โอเคให้มันห่วยแค่เกมแรกพอนะเกมต่อไปเนี่ยห้ามห่วยเลยนะ
อุ้ยบอกเลยไม่มีห่วยปะทะกับ carry 5ใครๆก็อยากดู
เกมต่อมาหนูโดน report -3 คะแนน
อ้าวไหนบอกว่าเดือดแก
เกมหน้าเกมหน้าเกมหน้าเดือดแน่นอนและแล้วเกมที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับผมเพราะการที่คาเฟนี่จะได้ปะทะกับ5 carry ที่เป็นไปด้วยอีลินเซลิก้าฟินิกซ์ยอนและก็ฮายาเตะบอกเลยว่าเกมนี้มัน จริง มันจริง
ใช่ครับคนดูเกมนี้มันเกมนี้เดือดสุดยอดมากเลยครับคนดูจริง
นี่กูต้องเล่นตามน้ำพวกมึงไหมเนี่ยคนดูบอก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โค้ดอภิมหากาพย์คาเฟนี่ปะทะ5 carry
เกมนี้เดือดจริงครับคุณผู้ชมโอ้โหจับตาดูจับโอ้โหเหงื่อแตกซกพักเลยเดี๋ยว
จะมีพิรุธสิวะ
ทำไม่ได้หรอกเขามึงแถมาแล้วคนดูเขาตั้งความคาดหวังไว้จะให้รู้ได้ยังไงว่าเกมนี้แทบไม่มีอะไรเลย
นี่พวกมึงรู้ใช่ไหมว่าคนดูเขาฟังอยู่
เริ่มเกมมาก็ปิ้วปิ้วปิ้วเรียบร้อยค่ะเกมนี้ค่อนข้างที่จะง่าย
เอาอีนี่
ใช่หมาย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 
ทำไมถึงมึงมาไม่ถึงสักทีวะคำว่าหมายถึงมันยากขนาดนั้นเชียวเหรอ
ฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็น carry 5หนูก็สบายเลยค่ะเพราะไม่ต้องทำอะไรแค่ปิ๊บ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 เรียบร้อย
เอามันก็ปิ้ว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 เหมือนเดิมเป้าวะแล้วอะไรที่มันน่าสนใจล่ะ
แต่มันเป็นการปิ้วปิ้วปิ้วปะทะกับ5 carry เลยนะเว้ย
ปิ๊บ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 
ดึงวิญญาณดูวิญญาณ
ปิ๊บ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 
นี่มึงผลิตคลิปแบบนี้ออกมาให้คนดูดูเนี่ยนะ
ก็ฮีโร่มันมีแค่นี้จะให้มันกิ้งยิงเหมือนไวโอเลตมันก็ทำไม่ได้เป้าวะ
แต่อันนี้มันก็ไม่มีอะไรเกินไปมันมีแต่ปิ้วปิ้วเนี่ย
มันก็บีบประตูปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็อยู่ไงตั้ง3อย่าง
มาแล้วค่ะปิ๊บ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 
มันไม่มีอะไรเลยปิ้วปิ้วปิ้วอย่างเดียวเกมมันไม่หวือหวาเลยโว้ย
จะเอาอะไรมากวะถ้ามึงเล่นเป็นซินเดเทียมึงก็หาวทั้งเกมอ่ะมึงวาง character ไว้แบบนี้เองอ่ะ
นี่คาเฟ่นี่ช่วยทำอะไรที่มันหวือหวาทีเรียกยอดคนดูเรียกยอดคนดูหวือหวาเลยเข้าไปเลยนั่นแหละเอาสุดเลยนั่นแหละ อันนี้คือหวือหวาที่สุดแล้วใช่ไหม
น่าจะหวือหวาที่สุดแล้วล่ะอุ้ยคนดูชอบฉากนี้กรี๊ดเลยเมื่อกี้จริงจริง
พวกที่เหลือเขาทะเลาะอะไรกันนะดึงสวย
ดูวิญญาณ
ปิ๊บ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 
อุ้ยสวยงามมากเป็นปิ๊บปิ๊บที่สวยงามมาก
เอาดีนะกูเริ่มอายแล้วนะเนี่ย
มึงเพิ่งเริ่มอายเหรอกูเขินจนไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนแล้วคนบ้าเลยทำคลิป ROV ที่เล่นเป็น carry แล้วพากแค่ปิ้ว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 วะ
เถอะไอ้พวกไก่อ่อนกูนี่รับบทตัวฮาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
เอาละอย่าเพิ่งใจเสียไปค่ะเดี๋ยวหนูจะทำอะไรที่มันหวือหวาและคุณผู้ชมต่างตื่นเต้นให้ดูดูนี่นะปิ้ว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 เป็นไงล่ะ
ผิดหวังน่าผิดหวังเจ้าของช่อง200,000 กว่า sub มาทำอะไรแบบนี้เนี่ยนะ น่าผิดหวัง
ถึงจะน่าผิดหวังไปหน่อยแต่ตัวมันก็มีแค่นี้จริงๆอ่ะเอาไงได้อย่าผิดหวังไปเลยพวกกูก็จะผิดหวังด้วย
เฮ้ยไอ้พวกไก่อ่อน ระดับจูนะตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่กูผิดหวังแล้ว
โอ้โหไอ้ดีพูดซะกูรู้สึกสงสารเลย
รู้สึกช็อตนั้นช็อตเดียวเรียกยอดคนดูได้ไม่พอดังนั้นเอาช็อตนี้ไปด้วยเลยกัน
โกโกวา
โกโกวา เรียบร้อยหายสอง
ปกติเคยได้ยินแต่คำว่าจับปลาสองเหมือนี่มันจับ carry สองตัว
อุ๊ยโทษทีนะคะนึกว่ามีธุระขอไปก่อนแล้วจ้า
ระบำโกโกวา
เราพอได้แล้วมั้ง
กลับไปเลี้ยงดิจิมอนต่อดีกว่าเนาะ
กูพอแล้วนะกับการเลี้ยงเทวดาแล้วได้เป็นหมาจากกลน่ะ
และสุดท้ายก็สามารถชนะไปได้แบบสวยงามค่ะ
เย้วู้ตบมือทุกคนโอ้เสร็จสักที
โอ้ยเลิกเขินได้แล้ว
ไอ้พวกไก่อ่อน เล่นแค่ปิ้วปิ้วปิ้วแค่นี้มาทำคงทำเขินเฮ้ยกูนี่เล่นขี้ต่อหน้าสาธารณชนมาก่อน กูไม่เขินเลยสักนิดเฮ้ย หน้ากูด้าน
และคลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับคลิปนี้ก็มีแค่ปิ้วปิ้วปิ้วบะตูมปรูดแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมสาระทั้งหมดของคลิปนี้ไม่มีมีแค่นี้เลย <laughs> เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ ขอแสดงความเป็นห่วงใยกับทางพี่น้องทางภาคเหนือนะครับที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมก็พอช่วยได้แค่นิดๆน้อยๆเท่านั้นแหละก็คือ <laughs> ผมไม่ได้มีตังอะไรขนาดนั้นก็ช่วยได้เท่าที่ผมช่วยได้ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้โดยเร็วนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมรักษาเนื้อรักษาตัวขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ บ๊ายบาย